วันนี้นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ให้ 3 คำเด็ดแก่เพื่อนๆ มีคำอะไรบ้างครับ ติดตามเลยครับ เพื่อนๆ เคยสังเกตไหมครับ เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อขวดน้ำซื้ออาหารกระป๋อง จะมี 2 คำนี้ติดคู่กับสินค้ามาด้วย Manufacture date กับ Expire date เดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆเลยครับว่ามันแปลว่าอะไรครับ Manufacture date ก็คือวันที่ผลิตสินค้านะครับ วันที่ผลิตสินค้าก็คือ Manufacture date ส่วน Expire date หรือ Expiry date ก็คือวันหมดอายุนะครับ Expire date หรือ Expiry date ก็คือวันหมดอายุของสินค้านะครับ ก็คือจะมีวันที่ผลิตกับวันที่หมดอายุนะครับ ก็คือ Manufacture date กับ Expire date หรือ Expiry date นะครับ เพื่อนๆต้องจำนะครับ เวลาไปซื้อสินค้านะครับ เพื่อนๆต้องจำนะครับ เวลาไปซื้อสินค้านะครับ อาหารเสียอาหารบูดนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ spoil food นะครับ spoil food อาหารเสียหรือว่าอาหารบูดนะครับ คืออาหารแบบกินไม่ได้แล้วนะครับ อาหารแบบกินไม่ได้แล้ว อาหารเสียอาหารบูดนะครับ อาหารเสียอาหารบูดนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ spoil food spoil food นะครับ ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ